รักทางไกลนะคะ เขาคิด อยากให้คุณอยู่ร่วมอนาคตกับเขาไหมนะคะ มาดูหน้าไพ่นี้นะ เขาคิดอยากให้คุณอยู่ร่วมอนาคตกับเขาหรือเปล่านะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ เขาอยากให้คุณอยู่ร่วมอนาคตกับเขาไหมนะ หรือว่าคนที่คุณคบอยู่ด้วยในตอนนี้ก็ได้นะคะ ได้ทุกสถานะ เขาอยากให้คุณอยู่ร่วมอนาคตกับเขาไหม เหมือนว่าเขา จะคิดถึงคุณมากเลยนะ คนคนนี้นะคะ พี่หมอเห็นว่ามันมีความเสียใจด้วยในนี้ อาจจะเป็นการละเลยความรู้สึก แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันในช่วงเวลานี้หรือเปล่านะคะ เขาถึงได้มีความรู้สึกว่า มันห่างเหินกันในช่วงเวลานี้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าเขา คิดอยากให้คุณอยู่ร่วมอนาคตกับเขาไหม พี่หมอเห็นว่าเขาคิดแบบนั้นจริงๆค่ะ คุณเห็นไหมว่าเขาพยายาม ถ่ายเทความรู้สึกของตัวเอง balance ความรู้สึกของตัวเองให้มัน ไม่คิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แต่ว่าเขาก็อดคิดไม่ได้ที่อยากจะให้คุณอยู่ร่วมอนาคตกับเขา แล้วก็ มีความรักที่ เดินไปด้วยกันจนถึง เขาเรียกว่าวันที่คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันนะคะ พี่หมอเห็นแบบนั้น แต่ตอนนี้ ในความรู้สึกของเขาบางครั้งก็ไม่มีความ มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันบ่อยเกี่ยวกับ รักทางไกลเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าอยู่ไกลกันมันไม่มีความเชื่อใจ ไม่มีความ มั่นใจ ในเรื่องความรักนะคะ เขาอาจจะมีคนอื่นด้วยไหม หรือว่าเขาคุยกับใครหรือเปล่า มันเป็นความคิดเยอะคิดมาก แต่ว่ารู้ว่าตัวเองรัก แต่ว่าก็อดคิดไม่ได้นะคะ ว่าความรักจะไปด้วยกันได้ไหม บางครั้งก็มีความรู้สึกนอยประมาณนั้นเนาะ รู้สึกว่า สุดท้ายแล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันไหมนะคะ มันเป็นความคิดแบบนั้น ถ้าถามว่าเขาอยากให้คุณอยู่ด้วยไหม เขาอยากให้คุณอยู่ด้วย มีคุณแล้วเขามีความสุข มีคุณแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตของเขา มีคุณค่า เขาคนนี้จะพยายามนะคะ พี่หมอเห็นความพยายามของเขาแล้วก็ความรักของเขาที่มีต่อคุณ คือเป็นไพ่หนึ่งดาบ ใบนี้นะคะ คือการ ตัดสินใจตัดปัญหาหรือว่าการต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องความรัก แล้วก็จะมีชัยชนะด้วยนะ คุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเขารักคุณจริงๆ ในหน้าไพ่นี้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะมีความไม่มั่นใจบ้าง เพราะความห่างไกล เพราะความคิดเยอะคิดมากของตัวเองนะคะ หรือว่าบางครั้งคุณก็อาจจะแอบคิดเหมือนเขา ว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันไหม จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่า แต่ถามว่าในอนาคตของเขามีคุณไหม ในอนาคตของเขามีคุณแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้พี่หมอเห็นว่าเขากำลังพยายามที่จะสร้างอนาคตของเขาแล้วก็คุณด้วยกันนะ